ช่างตีดาบ ช่างคนแรกที่ถือว่าเป็นผู้ริเริ่มดาบแบบญี่ปุ่นเลยก็คืออามากุนิยาซุตซุนะ ช่างตีดาบที่จักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น จ้างให้ทำอาวุธให้กับเหล่าซามูไร อามากุนิและลูกชายของเขาอามากุระ เห็นว่าทหารที่ไปรบกลับมามีกว่าครึ่งที่ดาบหัก เขาจึงตั้งปณิธานว่าจะต้องทำดาบที่ไม่หักให้จงได้ อามากุนิและลูกชายเก็บตัวในโรงตีเหล็กตีดาบอยู่ถึง 30 วัน ก็ได้ดาบคมเดี่ยวชนิดใหม่ที่มีความโค้งที่ช่างตีดาบคนอื่น ต่างก็สงสัยในตัวดาบ สองพ่อลูกยังคงมุ่งมั่นทำงานต่อไปอีกหลายเดือน สงครามเกิดขึ้นอีกครั้ง อามากุนิส่งมอบดาบงวดแรกจำนวน 31 เล่ม ให้ทหารนำไปใช้งาน เมื่อเสร็จศึกกลับมา ดาบทั้ง 31 เล่มก็กลับมาในสภาพเดิม ไม่หักหรือบุบสลาย จักรพรรดิทรงพอพระทัยมาก และกล่าวชื่นชมเขา จากนั้นมาช่างคนอื่นก็เริ่มตีดาบแบบที่อามากุนิทำ นั่นคือยุคเริ่มต้นของดาบทาชิ คนต่อมาคือช่างตีดาบที่ว่าเก่งที่สุดในญี่ปุ่น มาซามุเนะ ที่ได้ทำดาบส่วนใหญ่ระหว่างปี 1288 ถึง 1328 เขาเป็นคนแรกที่คิดค้นสูตรการตีดาบแบบผสมเหล็ก 3 ชนิดเข้าด้วยกัน ทำให้ได้มาซึ่งดาบที่คมกริบแต่ไม่เปราะบางออกมา ซึ่งก็มีช่างหลายคนเอาไปทำตาม แต่ก็ไม่เหมือนของมาซามุเนะ นอกจากนั้นมาซามุเนะยังตีดาบให้เฉพาะคนที่เขาอยากทำให้ด้วยเท่านั้น ทำให้ดาบของมาซามุเนะทำออกมาน้อยแค่หลักสิบและหาได้ยาก ดาบในตำนานอีกเล่มคือมุรามาเสะที่ใช้เวลาตีดาบทั้งวันทั้งคืน ทุบค้อนไปด้วยความปรารถนาแห่งการฆ่าฟัน ดาบของมุรามาสะที่ตีเสร็จออกมาจึงมีความคมที่เหนือธรรมชาติ ผู้ที่ครอบครองดาบมุรามาสะจะเกิดความคึกคะนอง บ้าคลั่งอยากฟาดฟัน ถึงแม้ดาบทั้งคู่ต่างก็คมมาก แต่ผลที่ได้นั้นต่างกัน ครั้งหนึ่งโตกุกาวะอิเอยาสึได้เคยมีดาบมุรามาเสะมาไว้ครอบครอง และดาบเล่มนี้ก็ได้สร้างบาดแผลให้กับเขามากมาย พ่อและปู่ของเขาถูกสังหารด้วยคมดาบนี้ ลูกชายคนโตของเขาก็ยังถูกบังคับให้ทำฮาราคิรีด้วยดาบนี้ รวมไปถึงตัวของเขาเองก็ยังเคยได้รับบาดเจ็บจากคมดาบมุรามาสะด้วย จนท้ายที่สุดโตกุกาวะอิเอยาสึจึงประกาศห้ามพกดาบมุรามาสะเป็นอันขาด ดาบมุรามาสะจึงเป็นเหมือนดาบต้องคำสาปมานับแต่นั้น คนญี่ปุ่นจึงยกย่องดาบมาซามุเนะให้อยู่เหนือกว่าดาบมุรามาสะเป็นดาบที่ดีที่สุดที่ญี่ปุ่นเคยสร้างขึ้นมาเลยทีเดียว